สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของเม็ดกระถินเลยค่ะ ใครที่ชอบทานเม็ดกระถินเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ วันนี้มีสองวิธีในการเก็บมาฝากเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะยังคงความสดความกรอบไว้ได้ด้วยนะคะ เริ่มที่วิธีที่หนึ่งกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ เจ๊กุ้งจะเก็บแบบเป็นฝักเลยนะคะ ตัวช่วยของเราก็คือฟิล์มถนอมอาหารนั่นเองค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วิธีนี้นะคะสามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยค่ะ หลังจากเราได้ฟิล์มถนอมอาหารมาแล้วนะคะนำฝักกระถินของเรานี่แหละค่ะเลี้ยงใส่ลงไปได้เลยนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ที่สำคัญต้องแห้งนะคะ และสะอาดค่ะ ต้องไม่มีความชื้นด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากเราพันด้วยฟิล์มถนอมอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะนำไปแช่ตู้เย็นช่องผักปกตินี่แหละค่ะ ช่องผักปกตินี่แหละค่ะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ที่สำคัญยังคงความสดและความกรอบไว้ได้แน่นอนเลยค่ะ เรามาดูวิธีที่สองกันเลยนะคะ วิธีที่สองเจ๊กุ้งจะเก็บแบบเป็นเม็ดนั่นเองค่ะ นำกระถินมาแกะเป็นเม็ดเลยนะคะ ที่สำคัญต้องแห้งนะคะ ต้องไม่มีความชื้นด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็หาขวดพลาสติกมาหนึ่งใบเลยค่ะ นำเม็ดกระถินที่เราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในขวดได้เลยค่ะ ตามภาพนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ ใส่ลงไปในขวดนะคะ จากนั้นปิดปากขวดให้สนิทเลยค่ะ ถ้านำไปแช่ช่องปกตินะคะ สามารถเก็บได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ แต่ถ้าเรานำไปแช่ช่องแข็งนะคะ สามารถเก็บได้ สองถึงสาม สัปดาห์นั่นเองค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ